โอ้วันนี้ น้องฟิล์มขึ้นขี่พ่อใหญ่นะครับเออ ขึ้นเร็วๆลูกขึ้นเร็วๆกระฉับกระเฉงหน่อยสิขึ้นช้างอ่ะเออดีดตัวขึ้นไป นั่นแหละขึ้นไปเร็วๆลูกเออโอเค ว่างๆวันนี้นะครับ น้องฟิล์มขี่พ่อใหญ่นะครับ หลังจากที่พ่อใหญ่ไปแห่งานนะครับผม หลังจากที่พ่อใหญ่ไปแห่งานมาก็หลายงานนะครับได้พักผ่อนอยู่บ้าน เพราะว่าช่วงนี้ก็ โควิดนะครับผม ก็ช่วงล็อกดาวน์นะฮะ น้องฟิล์ม เดี๋ยวเราไปพูดคุยกับน้องฟิล์มหน่อยครับ เป็นไงครับคนสวย ไหวไหมครับ มั่นใจเนาะ ไม่ได้ขี่กี่เดือนแล้วนี่
ไม่รู้เหมือนกันหลายเดือนละ
เดี๋ยวเรามาดูความสามารถของน้องฟิล์มนะครับ ทุกวันก็ จะวิ่งโยกกันแต่กับสุพรรษานะครับน้องสาว วันนี้ จะให้เขา พาพ่อใหญ่ เดินซะหน่อยนะครับผม เดินโชว์ความหล่อซะหน่อยนะครับพ่อใหญ่เนาะ พ่อใหญ่ดูแลหลานด้วยนะพ่อใหญ่นะ ขี่ไปทางไหนครับลูกสาว โรงงานกระดาษเนาะ เอาพร้อมแล้ว let's go อะไรนั่นไปทางไหน <laughs> กระดิกขาซ้ายไงลูกกระดิกขาซ้ายให้มาทางขวา เอาเข้าป่าแล้วนั่นเข้าไปไหนแล้ว อ่ะถอยถอยมา ถอยมา ถอย ถอยมานี่แล้วถอย พ่อใหญ่ไม่ฟังแล้ว เออเอาเอาขี่ไป เออเอา โอ้ ไปทางซ้ายครับคนสวย เออนั่นไปแล้วเออนั่นขี่ไป เกร็งเกร็งเกร็ง กินสับปะรดไอ้กิน ขนุนปูเด้อมามาอ่ะเถอะกระดิกไปกระดิกขาไปเลยเออเฮ้อ เออเก่งเก่งเก่งขี่ไปเลย พ่อใหญ่สุดรอโชว์ความรอหน่อย ไปแล้วครับพ่อใหญ่เดินสง่ามาก โอ้โห ควานฟิล์มนะครับวันนี้ บังคับพ่อใหญ่นะครับ จะไปทิศทางไหนครับ ไปเลย let's go โอ้ไปแล้วครับผม ไม่ต้องเกรงลูกสาวไม่ต้องเกรง เดินไปเลยฮะเดินไปเลยอ่าดีแล้วพ่อใหญ่ พ่อใหญ่ดูแลหลานด้วยพ่อ โอ้เข้าไปทางไหนนั่นนะ <laughs> เอาแวะหน่อยแวะหน่อย ไม่เป็นไร แวะหน่อยแวะหน่อย เอา นานๆทีก็อย่างนี้แหละครับ อ้าวพ่อใหญ่ แวะกินหญ้าซะหน่อย ดูแลหลานด้วยพ่อ ดูแลหลานหน่อย หอบหญ้าอ่อนนะครับ พ่อใหญ่ น้องฟิล์มบอกว่าไหวนะครับ ใจสู้อยู่แล้วลูกควานช้าง เวลาจะเอาพ่อใหญ่ไปทางขวาให้กระดิกขาซ้ายลูกขาขวาไม่ต้องกระดิก อ่ะไปเลย let's go เฮ้ย เฮ้ย เอาก่อนเอาก่อนหอบถอย พ่อใหญ่ไม่สนไม่สน เอ้ยใครมาสั่งฉันวะ อะไรนี่มาอยู่ในคอนี่ รำคาญจังเลย พ่อใหญ่หยอกหลานครับผมถ้าพูดได้ ไม่เหมือนสุพรรณษานะ วิ่งตามตูดตลอด ยอกยอกยอกอ่ะ พ่อใหญ่นี่ไม่สนใจใครเลยนะ โอ้ยืนกินหญ้าเฉยเลยครับ เบนถอย อ่ะไป ไปเร็ว เอาไปทางขวาไปเลย ถอยพ่อใหญ่ถอย เอ๊ะให้หลานขี่หน่อยเร็ว โอ้โห ดูครับ กินเฉยเลยครับผม เอากินคำหนึ่งก่อน หลานรักให้ตากิน คำหนึ่งก่อน เออ เอาไปถอย เบนเฮือกี่เมพอลว่ากี่ห้าเท่าฮะ เออเฮือไปเออ เออขี่ไปกลางทางเลยครับ เฮือ เธอจีเออเฮือ โอ้ไปแล้วครับเฮือ ขี่ไปแล้ว อ้าวขี่ไปแล้วพ่อใหญ่เดินไปแล้วโอเคเดินไปเลย โอเค let's go โอ้ พ่อใหญ่เชื่อฟังพี่ฟิล์มอยู่นะครับ อ่าเข้าไปอีกแล้วเฮ้ย อ่า let's go let's go เฮ้ยเท่า เบนกี่ไหม คุณพ่อก็ลุ้นนะครับผม อ่า ไปโรงงานกระดาษเลยไปกินยาบ้านพ่อดน เฮ้อเธอจริงข้างละเหือบละเสียงไงเนาะ เออเก่งเก่งเก่ง พ่อเอ้ยสมสารก่อนเจ้าจริงเจียงพ่อใหญ่ ขวาขวาขวา ขวาครับขวา <laughs> ไปแล้วไปแล้ว เข้าป่าไปแล้วโอ้ อะไรเนี่ย ขี่ช้างไปกินหญ้าเขานั่นน่ะ เอา ไปแล้วไปบุกป่ากล้วยแล้วโอ้ โอ้พระเจ้าโอ้ ตายแล้วต้นกล้วยเอา โอ้ไม่น่าเชื่อเลยพ่อใหญ่ พาน้องฟิล์มพาหลานฟิล์มไปกินต้นกล้วยจนได้ครับ โอ้โห อะไรเงี้ยครับ ไม่ยอมฟังใครครับ โอ้ จับต้นกล้วยไปแล้ว พอแล้วพ่อพอแล้ว โอ้ ไม่น่าเชื่อเลยครับ พี่ฟิล์ม ไม่ได้ขี่เป็นหลายเดือนครับผม พ่อใหญ่ไม่ฟังคำเลยครับ โอ้ถอย
ถอยถอย
เบนพอแล้วถอย โอ้ ดึงเอาพอแล้วเอาดึงมาเลยให้ดึงออกมาก่อน กินไปกินแล้วก็กินไป ดึง หอบดึงถอย หอบเร็วหอบเออ กินไปเถอะก็ปลุกให้พ่อใหญ่กินนั่นแหละ เอาสั่งให้ดึงถอยวะ
ถอย
หอบนั่นหอบถอย
หอบหอบ
หอบดึงถอย
หอบหอบ ดึงดึง
เออพอแล้วอ่ะถอยไปเบนไปโรงงานกระดาษเด้อ
เบนเบน ถอย ถอย
เบนถอยอ้าวพอแล้วถอยเฮ้ย ไปพ่อใหญ่พอแล้วโอ้กินแต่ใบเลยครับต้นไม่กิน ไปถอยกี่เมเย่ พาหลานไปก่อนพาหลานไปก่อนเร็วถอย
ถอย
โอ้ไม่ฟังเลยครับผม ไม่ฟังไม่ฟัง กินอย่างเดียวเลยครับไม่ฟังครับ โอ้หลานฟิล์ม ไม่ฟังหลานฟิล์มเลยครับอ้าวถอยไป เบทูเบจี เบจีเออเบจี เออเบจีเบจี
เบนเบน โอ้ เบนเบน
กินต้นกล้วยฝั่งทางนู้นก็มากินหญ้าฝั่งทางนี้อีกนะครับผม เอา
เบนเบน
โอ้พ่อใหญ่ไม่ฟังใครทั้งนั้นเลยครับ ดูดูกินเฉยเลยครับผมกินทำปากเงยเงยเงยกินแบบไม่ได้สนใจอะไรเลยนะครับผม อ๋อ ควานช้างวันนี้ ไม่ผ่านงานครับ ต้องรอลุ้นตอนต่อไปครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับ ควานช้างไม่ผ่านงานนะครับรอรอคลิปต่อไปนะครับ ต้อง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 ขี่เยอะกว่านี้ครับผม อ่าเบนมา
เบนเบน
โอ้ไปอีกแล้วครับโอ้ไม่น่าเชื่อเลยครับผม โอ้หมดกันครับต้นกล้วยเอ้า โอ้ โอเคครับบ๊ายบายท่านผู้ชมไปเพียงแค่นี้นะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ รอรับชมกันตอนต่อไปครับผม วันนี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่านะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ โอ้ไม่ผ่านงานครับโอ้ โอ้พระเจ้าไม่น่าเชื่อเลยโอ้ let's go โอ้ let's go let's go กลับบ้านกลับบ้านโอ้ไม่ไหวแล้ว